เข้าใจลูกค้านะครับว่า อาจจะงงและไม่เข้าใจเครื่องมือเครื่องไม้นะครับ แต่ไม่ได้กังวลนะครับ วันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับเจ้าของร้านนักบินอวกาศนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคู่มือการใช้รถดำนา หก แถวดำของยันม่า วี พี หก นะครับ ที่จะเดินทางไปอำนาจเจริญนะครับ ให้ลูกค้า เดี๋ยวรับชมกันว่าคู่มือที่เราทำให้ลูกค้าเป็นยังไงบ้างไปดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็นยันม่า วี พี หก นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมมาเราก็จะมาดูที่หน้าจอรถเลย ผมจะติดสติกเกอร์ไว้ให้ลูกค้านะครับเห็นไหมครับ เปิดหน้ากากนะ เราเปิดหน้ากากเปิดมาอย่างนี้นะครับปุ๊บ นะ เราต้องการดูเครื่องใช่ไหมครับ เราก็ดึงตัวนี้เข้ามาหาตัว ดึงเข้ามาหาตัวกับอย่างนี้นะครับ ผม ปลดล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดออกมานะครับ ดูนะปึ๊บเนี่ยเปิดมาอย่างนี้แล้วครับ จำไว้นะอย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็ตัวล็อกมันจะอยู่ซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายกับขวา ถ้าเกิดว่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัว V นะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ผม แล้วก็ฟิวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องไปแงะนะฮะ ไปแงะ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 อย่างนี้ไม่ออกนะครับ ผมไม่ออกนะ มันต้องมันต้องปลดสลักตัวนี้นะครับนะโอเคที่หนึ่งนะครับผมสองก็คือแบตเตอรี่เราย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ เป็นแบตเตอรี่ใหม่ให้ลูกค้านะครับผม นะแล้วตัวนี้ขับง่ายนะครับ เหมือนขับรถยนต์เลยนะครับ มีพวงมาลัยนะครับ ผมมีคันเร่งมีเบรกนะครับ เหมือนเกียร์ออโต้เลยนะครับ สีแดงฉูดฉาดนะครับ สวยงามมาก เราก็จะแปลภาษาไทยให้ดังต่อไปนี้นะครับ ผมนะให้ดูนะครับใกล้ๆนะครับ มันมีนี่ครับคือคันเร่งนะครับ ถัดมาก็เป็นตัวยกหางขึ้นยกหางลงนะครับ ผมนะ ยกหางขึ้นยกหางลง ยกหางดำนะครับ ผมนะ นี่ครับแล้วก็ตบไปแค่นี้เองครับตบตบอย่างนี้เองนะครับ ผมนะตัวนี้เป็นล็อกตัวเดินนะครับ ผมในสวิตช์ control นะครับ ขึ้นมาบนรถนะฮะ มือซ้ายกับมือขวาดังต่อไปนี้นี่มือซ้ายนี่มือซ้าย มือซ้ายควบคุมตัวเดินนะครับ นี่ควบคุมตัวเดิน นี่คือเกียร์ว่างนะครับ นี่คือเกียร์ว่าง ตบมาดันเดินหน้า ดันหนึ่งทีเป็นเดินหน้านะครับ นะครับ เพิ่มเดินหน้าตบลงมาเป็นถอยหลังนะครับ ผม ตบไปทีเป็นเกียร์ว่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์วิ่งนะครับ ผมวิ่งเร็ว แล้วก็เข้าสู่ safety นะครับ ผมนี่ แล้วก็ทางขวามือเราก็เป็นระบบยกหางกับคันเร่งนะครับคันเร่งกับเร่งเท้าอย่างนี้เร่งเท้าเบรกเร่งนะครับเบรกนะครับ ผมนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกเบรกนะครับ ตัวล็อกเบรกนะครับ ผมนะไม่งงนะ ไม่งงนะ ทุกคนไม่งงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นตัวปรับปรับปรับคอนะครับ ผมปรับคอพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ใช้มาแค่สองร้อยเจ็ด สองร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ ผมนะหน้าจอมีระบบ ยู เอฟ โอ ด้วยนะครับอ่ะล้างไม่เกี่ยงแล้ว นี่ครับหน้าจอดูครับหน้าจอนะฮะ อ้าวไม่ติดว่ะ เนี่ยครับนี่สตาร์ทรถนะครับที่สตาร์ทรถนี้นะครับผมนะ มีระบบ ยู เอฟ โอ นี่คือปรับแผงหางหลังนะครับ ซ้ายขวาหรือปรับ balance ตรงกลางก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ control นะครับผม โอเค แล้วที่จุดที่ซ่อนเลนไว้นะครับ จุดซ่อนเลนขอโทษทีฮะจุดซ่อนเลนคือตัวนี้นะครับ ผมจะแปลภาษาไทยให้ลูกค้านะครับตรงนี้นะ ปรับระยะหัวดำปรับระยะหัวดำนะครับ อยู่ตรงไหนเปิดตรงนี้ออกมานะ เปิดตรงนี้มา เปิดตรงนี้จะมีรอยอยู่ตรงนี้รอย เปิดปั๊บมาตรงนี้นะครับ นี่ จะเป็นระยะดำนะครับนี่ก็ใช้หมุนตรงนี้นะครับกดสลักตรงนี้ เก้าสิบนี่คือถ้าระยะดำไม่ตรงล็อกนะครับหัวดำมาไม่ทำงานนะ แล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับเป็น ที เอฟ ห้าร้อยนะครับน้ำมันเกียร์อยู่นี่นะครับผมนะ แค่นี้ครับนี่คือจุดซ่อนนะครับผม diff lock ของยันม่าก็คือเรากดตัวนี้ครับกระแทกตรงนี้ลงไปก็เป็น diff lock นะครับ ก้มลงมานะครับเราก็จะมีตัวล็อกให้เห็นไหมพิมพ์ตัวล็อกหางดำนะครับกดล็อกหางดำ แล้วก็ระยะความไวของไฮดรอลิกหางดำนะครับเราก็ปรับได้ตรงนี้นะครับปกติเราก็ไม่ค่อยเล่นกันตรงนี้เท่าไหร่นะฮะ โอเคกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมาเราหันไปด้านหลังนะครับหันไปด้านหลัง หันไปด้านหลังเราก็จะเจอตัวนี้ครับตัวทางนี้ก็จะเป็นตัวกอเล็กกอใหญ่นะครับผมนะกอเล็กกอใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นดำลึกดำตื้นนะครับผม อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็นตัวหกแถวดำนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบนะครับคันเร่งแล้วก็สตาร์ทอย่างนี้ได้เลย นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็จะลองดำดูนะครับเหยียบเบรกดำดูนะครับ เราใส่เกียร์ว่างนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะไม่ทำงานถ้าเราไม่เร่งคันเร่งนะครับเราเร่งคันเร่งได้เลยนะครับ กดเร่งคันเร่งนะครับ นี่ครับเร่งคันเร่งกันได้ให้สุดนะครับเป็นตัวดำนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นหกแถวดำนะครับ งานสวยๆนะครับผม ดำเนียนๆนะครับนี่ดำนะครับ นิ่มๆเลยนะครับผม อะไรเรามีขายให้นะครับสำหรับลูกค้าเรานะ หกแถวดำนะครับผม ร้านเขาสาดเช็คระบบหัวดำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญตัวนี้นะครับมีสกีตรงนี้ด้วยนะครับกันลงนะฮะเขาเรียกกันลงต่ำนะครับ แล้วก็ระยะก็จะมีตรงนี้อีกระยะนะครับตรงนี้นะ ตัวนี้มีระยะหนึ่งนะครับก็คือกดเข้าไปสุด เราตัวนี้คือเบอร์นี้คือถี่สุดแล้วนะครับผมนะถ้าดึงมาก็จะห่างขึ้นหน่อยครับ นะครับ ห่างขึ้นนะครับ แต่แนะนำว่าให้ใช้เบอร์ถี่เลยครับ ดันเข้าไป โอเค นะครับผม เข้ามาเยี่ยมชมร้านได้นะครับร้านอยู่นครปฐมอำเภอบางเลนตำบลบางปลานะครับเราเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จำหน่ายรถดำนารถเกี่ยวข้าวนะครับมือสองญี่ปุ่นนะครับพร้อม service บริการให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมนะ ก็อยู่นี่คือด้านหลังโกดังนะครับโอเคผมช่างเบิร์ตติดต่อได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง สอง หนึ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย